สวัสดีค่ะ วันนี้ลิฟท์บ้าน Easy Home Lift by Supol พามาส่งงานติดตั้งลิฟท์บ้าน สอง ชั้นเล็กน่ารักประหยัดพื้นที่สุดๆ จากการสำรวจภายในแล้วก็ภายนอกไม่มีพื้นที่ติดตั้งลิฟต์ได้เลย ทางเราเนี่ยจึงออกแบบลิฟต์นี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาชอบแล้วก็โอเคมากๆ ลิฟต์ตัวนี้มาพร้อมกับ option เสริม auto up เมื่อไม่ได้ใช้งานลิฟต์จะขึ้นไปประจำที่ชั้น สอง เพื่อไม่ให้รบกวนพื้นที่ใช้สอยบริเวณชั้นหนึ่งสำหรับบ้านไหนนะคะ สนใจลิฟต์บ้าน แต่ว่าไม่มีไอเดีย สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลย เพราะเราเนี่ยเป็นลิฟต์บ้านเจ้าแรก และเจ้าเดียวที่เป็น one stop service สำรวจพื้นที่ออกแบบติดตั้ง และส่งมอบงาน ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะ ฝากลิฟต์บ้าน Easy Home Lift by Supol ไว้ด้วยนะคะ หากสนใจลูกค้าทดลองใช้ได้ตามสาขาที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official at Easy Home Lift นะคะ